สวัสดีครับ ก็มาถึงตอนที่ หก ครับ ตอนที่ หก ครับ ผมจะพาสร้างเงื่อนไขการแสดงลิงก์นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขการแสดงลิงก์นะครับ เราจะสร้างไว้ตรงนี้ครับ อ่ะ นี่ครับ ตรงที่เป็นคอลัมน์ view นะครับ ถ้าในกรณีที่เขามีการสถานะปัจจุบันคือรอชำระเงินนะครับ อย่างเช่นรอชำระเงิน อ่ะ นี่ครับ เราต้องมีลิงก์ให้เขาคลิกตรงนี้ครับ เพื่อคลิกไปหน้าชำระเงินนะครับ แต่ถ้าตรวจสอบเลข อี เอ็ม เอส นะครับ อย่างเช่น อ่ะ ไอ ดี ตัวนี้ครับ การสั่งซื้อตัวนี้ เราก็ให้คลิกเข้าไปเพื่อเปิดดูเลข อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการยกเลิกนะครับ เราก็ทำลิงก์ครับ ให้เขาคลิกเพื่อเปิดดูครับว่าเขาเคยสั่งซื้อรายการอะไรไปบ้างนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ ในการเพิ่มเงื่อนไขลิงก์เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมครับ เราต้องไปแก้โค้ดครับ หรือว่าเขียนโค้ดเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ะ มาที่หน้า list order นะครับ กลับมาที่หน้า list order นะครับ ที่เป็นในส่วนการแสดง view อ่ะ ตรงนี้ครับ อ่ะ นี่ครับ view ตรงนี้ครับ อ่ะ เรา นะครับ เรา enter ลงมาหลายๆครั้งนะครับ เพื่อต้องการที่จะสร้างเงื่อนไข ให้มันนะครับ เข้ากับสถานะในปัจจุบันครับว่า order ตัวนี้ตอนนี้อยู่ในสถานะไหน และให้ อ่า และเราจะกำหนดให้มีการคลิกลิงก์ไปหน้าไหนนะครับผม อ่ะ โดยที่ผมจะเอานะครับตัว status ตัวนี้มาเลยนะครับ ผมคลิกคัดลอกมาเลยนะครับ อ่ะ ไฮไลท์แล้วก็คัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็วาง อ่ะ นี่ครับ วางเสร็จแล้วครับ ลบตัวแปร เอส ที ที่เราประกาศไว้ไปครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างบนมีประกาศไว้อยู่แล้ว อ่า นี่ครับ จากนั้นครับ ให้เราเซฟแล้วก็ refresh ดูรอบหนึ่งนะครับ มาดูว่า status มันขึ้นในคอลัมน์ view แล้วหรือยัง อ่ะ เซฟแล้วก็ refresh อ่ะ เห็นไหมครับผม แสดงแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาสร้างเงื่อนไขในการลิงก์ไปยังหน้าต่างๆนะครับ โดยที่คอลัมน์ view ครับ กับคอลัมน์ status มันต้อง match กันนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่ status แรกเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ครับ ถ้า status เท่ากับเท่ากับ หนึ่ง ความหมายคือรอชำระเงินใช่ไหมครับ เราก็ใช้ เราก็ echo link ออกมาเลยครับ อ่ะ นะครับ echo double quote นะครับ แล้วก็ a href เท่ากับ single quote นะครับ อ่ะ แล้วก็ข้อความว่าชำระเงิน อ่ะ นี่ครับ ถ้ามันเท่ากับ หนึ่ง คือชำระเงินนะครับผม แล้วก็ปิดแท็ก แท็ก A ตรงนี้ครับ แล้วก็ double quote แล้วก็ single quote อ่ะ ตรงนี้ยังไม่ต้องลิงก์ไปไหนนะครับ ยังไม่ต้องลิงก์ไปไหน อ่ะ นะครับ save refresh ดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะเห็นไหมครับ แสดงเป็นลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงเป็นลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นครับเราก็จะไปทำให้ลิงก์ของเรามีสีสันนิดนึงนะครับโดยที่ใส่คลาสของ Bootstrap เข้าไปครับแล้วก็พิมพ์คลาสเพิ่มเติมครับคลาสเท่ากับ single quote นะครับเพราะว่าอะไรข้างนอกเรา echo ด้วย double quote เห็นไหมครับ attribute ข้างในต้องเป็น single quote นะครับอ่ะเราใช้ class btn นะครับอ่ะ btn แล้วก็ใส่สีนะครับอย่างเช่นเราชำระเงินนะครับเราก็ใส่เป็นสีน้ำเงินครับ primary และก็กำหนดให้มันมีความเล็กนิดนึงครับปุ่มให้มีความเล็กนิดนึงเราก็ใส่ btn ขีด xs นะครับผมเป็น class bootstrap เวอร์ชันสามนะครับอ่ะนี่ครับที่ใส่เข้าไป save แล้วก็ refresh อีกรอบหนึ่งครับอ่าเห็นไหมครับชำระเงินนะครับต่อไปครับเงื่อนไขที่สองครับให้เราคัดลอก echo ที่เป็น a href ตัวนี้ไปใส่กับทุกอันก่อนครับอ่ะไปวางก่อนนะครับวางแทนที่แสดงที่เป็น status นะครับมีโค้ดอะไรเอามาใช้ได้แล้วก็ copy มาได้เลยนะครับผมอ่ะถ้า status เท่ากับหนึ่งคือรอชำระเงินแล้วก็ให้ไปที่หน้าชำระเงินถ้า status สองนะครับชำระเงินแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นคำว่าเปิดดูนะครับเปิดดูหรือเป็นคำอื่นก็ได้ครับแล้วก็ status สามคือแจ้งเลข อี เอ็ม เอส แล้วใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนข้อความเป็นดูเลข อี เอ็ม เอส นะครับอ่ะต่อกันก็ได้แล้วก็สถานะสุดท้ายคือสี่คือยกเลิกใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนข้อความเป็นเปิดดูครับผมอ่ะเปิดดูธรรมดานี่แหละครับอ่ะนี่ครับอ่ะ save แล้วก็ refresh รอบหนึ่งมาดูผลลัพธ์นะครับอ่าเห็นไหมครับผมอ่ะนี่ครับต่อไปครับเราจะมาเปลี่ยนสีของ button นิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันหมดเลยนะครับเราจะมาเปลี่ยนให้มันมีความมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะไล่ตั้งแต่อันแรกครับถ้า status เท่ากับหนึ่งนะครับลิงก์คือชำระเงินสีเป็นสีน้ำเงินก็คือ primary นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสองนะครับสองคือชำระเงินแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น info นะครับ info เป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็สามคือดูเลข อี เอ็ม เอส แล้วก็เปลี่ยนเป็น success สีเขียวนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่สี่เปิดดูนะครับอ่ะเปิดดูเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรก็ให้เป็น info ตามปกตินะครับ info คล้ายกับอันที่สองนะครับไม่ต้องใส่สีแดงให้มันมีสีสันเยอะขนาดนั้นนะครับผมอ่ะ save แล้วก็ refresh อ่าเห็นไหมครับผม เริ่มดูดีนะครับ มีสีสันเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับอ่ะเราเปลี่ยนจากลิงก์ธรรมดานะครับ เอามาใส่คลาส บี ที เอ็น ให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สีที่แสดงต่างๆ แล้วก็ข้อความที่แสดงลิงก์ต่างๆ ตรงนี้ครับ มันมาจากที่เราได้สร้างเงื่อนไข อ่า นี่ครับ ซึ่งคล้ายๆกับที่เรามีการแสดงสถานะที่เป็นสี เห็นไหมครับ การสร้างเงื่อนไขนะครับ เราสามารถเอาเงื่อนไขต่างๆนี่ครับ ที่ต้องการเอามาสร้างเป็นอะไรก็ได้นะครับ สร้างเป็นข้อความ มี มีสีของข้อความด้วยก็ได้ หรือเอามาสร้างเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ อยู่ที่เงื่อนไขที่เราต้องการจะกำหนดว่าเอาไปทำตรงไหน ทำเพื่ออะไร ทำแล้วแสดงอะไรออกมานะครับผม อันนี้คือการกำหนดเงื่อนไขนะครับ การแสดงลิงก์ต่างๆนะครับสำหรับเอาไปทำหน้าต่อไปนะครับผม อ่ะ ก็ง่ายๆแบบนี้ครับ โดยที่เราคัดลอกเงื่อนไขจากที่เป็นสถานะมาได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ร่วมกันอ่ะนะครับ พอจะได้ไอเดียนะครับผม ทำแบบนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้ อ่า นี่ครับ ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับการสร้างเงื่อนไขลิงก์นะครับ เพื่อให้แสดงข้อความแล้วก็ลิงก์ไปยังหน้าที่เราต้องการ เดี๋ยวหน้าที่เราต้องการจะพาทำอีกในคลิปต่อไปนะครับ จะพาทำในคลิปต่อไปนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนที่มีการแจ้งเลข อี เอ็ม เอส แจ้งสลิปนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปยังหน้าต่างๆ เดี๋ยวเราก็มาแก้ไขโค้ดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อไปครับ เราจะไปทำต่อในส่วนการทำหน้าแจ้งชำระเงินนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ